เกี่ยวกับ ลูกสาว15 ปี ถูกแฟนหนุ่มนอกใจเอาแต่ว่าตีกันคากันจังไดนี่เด็กน้อยแบบนี้ว่าหันเป็นผู้ใหญ่ <laughs> ความรักความหึงหวงความแค้นความเกลียด มันบ่มีเลือกเด็กน้อยบ่มีเลือกผู้ใหญ่เนาะ วางหันกะไปอุ้มกันกะ ผู้ชาย50กว่า มียิ่ง49บัดนี้เป็นเด็กน้อย15 ปี มียิ่งผู้ชาย18 <laughs> ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตราด นางสาวดวงใจอายุ36 ปีเดินทางมาแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกหญิง พัชราพีรพัฒนกุลเป็นรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองตราด ว่าลูกสาวชื่อนางสาวเอครับ นามสมมุติก็ นางสาวเอนี่แหละบ่เป็นชื่อจริง อายุ15 ปีโอ้แม่เล่าก็อ่อๆอยู่เนาะแม่เล่าก็หากะ36หนึ่ง เราคือได้ ลูกเป็นสาวแล้วเหรอ เราคือเจียวผัวตะน้อยอยู่ดีเนาะ แม่36ลูก15ครับ แม่ไปแจ้งความครับ ว่าลูกสาวชื่อนางสาวเอเนี่ยอายุ15 ปีถูกแฟนหนุ่ม นี่18 ปีครับ ทำร้ายร่างกายครับ เป็นยังล่ะ ทั้งที่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะครับนี่ คบกันเฉยๆนะครับ หึงหวงกันนะครับอ้าว มาทุบมาตีลูกสาวเล่ากันเลยอุ้ยเบื่อไหล เบื่อบักปอบนี่ปอบซื่นนี่18 ปี มากับลูกสาวเล่า15 ปีมันตีมันขาครับ จนลูกสาวเล่าป่วยพุ่นละเนาะ เอามันคือบอกคำคุ้นตายแท้ว่าที่ลูกเขยนี่ ทั้งที่มันยังไม่ได้แต่งงานกันนะครับมันแค่คบกันนะพี่น้องลองคิดเอา อันคนสีซัวมันซัวแต่น้อยพอดีเนาะ บ่หาแต่เฒ่าดีเนาะมันซัวแต่เป็นเด็กน้อยพอดี <laughs> หลังรับเรื่องผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดทันที ก็ไปพบกับนางสาวดวงใจคุณแม่ก็ยังอ้อ คุณแม่ของนางสาวเอ ชื่อดวงใจ เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าปกติแล้วตนเช่าห้องอยู่กับสามีและลูกสาวบ้านกับท่านมีดอก เศร้าอยู่3 ชีวิต อยู่ที่ตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราด ปกติแล้วลูกสาวคนนี้เป็นคนน่ารัก ผู้งาม เป็นเด็กร่าเริงจิตใจดี อารมณ์ดี มองโลกในแง่ดี คือดีไปเบิดลูกสาวเราบ่มีหม่องเสียแล้วครับ แต่หลังจากมาคบกับ บักปอบนี่ไหม คนอย่างมาซัวกระดอกกระเดีย ตีลูกเล่าไหม คบกันได้ประมาณแค่1 ปีครับ เล่ามาเห็นลูกสาวเล่าโอ้ยปานผีตายซาก จากคนที่ร่าเริงจากเคยแจ่มใสจากที่น่ารัก กลับกลายเป็นคนหน้าตาเศร้าหมอง กินบ่ได้นอนบ่หลับ เห็นหน้าแต่เที่ยนี่ฟกช้ำดำเขียว ถือผู้บ่าวตีไหม ผู้บ่าวมันซื้ออย่างละลูกผู้ใดล่ะ คือบ่ทรงมันไปค่ายมวยหรือจังใด ทราบชื่อว่านายพิรพุทธ ขอสงวนนามสกุลนะ18 ปี ซื้อมันบักพิรพุทธครับ แม่บอกว่าตนก็พยายามเตือนลูกสาวว่าอายุเรายังน้อยอยู่ เพิ่งจะ15 ปีเองแล้วจะรีบ มีแฟนทำไมรีบคบหาผู้ชายทำไม ไม่ตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสือให้จบเสียก่อนมีการมีงานทำเสียก่อนมันไม่ได้สายหรอกการที่จะมีแฟนนั่น โอ้บอกยากครับพี่น้องของแนวนี้ก็ได้ <laughs> ห้ามใจบ่ให้ฮักกันห้ามใจบ่ให้คบกันหรือว่าโอ้ยสิไปห้ามเด็กน้อยบ่ให้เขาจูอากันจักสิไปห้ามจังไดดอก ขนาดผู้เฒ่าก็ยังอุ้มกันหายอยู่ <laughs> เห็นบ่นั่น ขนาด49ก็ยังอุ้มกันไปอยู่นั่น อันนี้15กับ18ก็เลยเตือนลูกสาวว่าให้ เรียนหนังสือจบเสียก่อน แต่บ่ฟังครับ พากันหนีไปอยู่ห้องเช่านั่น พ่อแม่ก็มีห้องเช่าให้อยู่แต่ลูกสาวไม่อยู่ด้วย เขาหนีไปอยู่ห้องเช่ากับแฟนหนุ่มโอ้ยแทนที่มันสิดีเนาะ แทนที่มันสิดีไหม มันตีมันฆ่าเอาครับพี่น้อง เขาพากันไปอยู่ที่ไหนนี่ เขาไปอยู่อีก ตำบลหนึ่งอำเภอหนึ่ง แต่ก็อยู่จังหวัดตราดนี่แหละ ที่แรกนี่ก็ ถามข่าวลูกสาวว่าเป็นจังไรน้อไปอยู่น้ำ สู่น้ำแฟนน้ำผู้เบา ลูกก็ว่าดีดีสั่นดีอยู่ว่าสั่น แรกรักเนาะ น้ำต้มผักก็ อาจสิว่าหวาน พอนานน้ำอ้อยก็ก่อยขมแล้วครับพี่น้องเนาะ คือลูกสาวก็บ่ได้เรียนหนังสือเลย ไปอยู่กับแฟนหนุ่มก็ไปทำการทำงาน ไปช่วยญาติพี่น้องเขาทำงานทำทุกสิ่งทุกอย่างจนได้ออกจากโรงเรียน แล้วหลังจากนั้นพอลูกสาวกลับมาหาแม่อีกครั้ง โว้ยหน้าตาเหมือนคนไม่มีความสุข แค่ไข้เป็นโรคซึมเศร้า แม่ก็เลยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลตราด แล้วก็มาแจ้งความเอาไว้นี่แหละ บ่อยากให้เขาคบหากันอีก ส่วนนายวงพงศ์อายุ 40 ปี อาชีพรับซื้อของเก่าซึ่งเป็นบิดาของนางสาวเอก็เปิดเผยว่าเริ่มแรกลูกสาว ที่แรกๆนั่นก็ขอพ่อขอแม่ไปเที่ยวอ้างว่าวัยรุ่นเขาก็เที่ยวกันสุคนนั่นละ แต่พ่อแม่ไม่อยากให้ลูกสาวไปเที่ยวไหนหรอกอยากให้เรียนหนังสืออยากให้อ่านหนังสือ แต่ก็บ่ฟัง ในที่สุดก็หนีไปอยู่กับผู้บ่าว หลังๆมาก็รู้ว่าลูกสาวนี่ไปอยู่กับผู้ชายคนนั้น ทีแรกตนก็โมโหมากอยากขามันตายลูกสาวมัน ว่าบ่ฟังความครับ บอกมันก็บ่ฟังสอนมันก็บ่ฟัง ว่ามือนึงเขาก็ต้องทิ่มมึง มือนึงเขาก็ต้องตีมึงมือนึงเขาก็ฆ่ามึง พอมึงบ่ทันมีอาชีพหยังเลยเรียนหนังสือบ่จบเขาสิฮักมึงโดนปานใด บ่ฟังครับ แม่ก็ห้ามพ่อก็ห้ามก็บ่ฟังครับ มันออกลาย ที่แรกไปอยู่ใหม่ๆ โทรหาก็ว่ามันดีอยู่ ก็ว่าอยู่กับเขาก็มีความสุข มีความสุขมากๆเลยแหละพอแม่โทรหา แต่หลังๆมามันออกลาย มันกินเหล้าเมายามันคบเพื่อน แล้วมันก็มีผู้สาวอีกหลายคนครับเป็นซะแล้ว มันเบื่อมันเปิดแล้วเนาะ มันก็มีผู้สาวอีกหลายคนมันก็เด็กน้อยอยู่เนาะอายุ18 ปีนึงเนาะ ในที่สุด หลังจากที่มันมีผู้สาวใหม่มันก็มาตีมาฆ่าลูกสาวของตนสันละว่า พ่อตีเรามันก็สิทิมสีป๋าหรือจังไดนี่แหล้ว แม่นบ่ทิมบ่ป๋าก็ อยากเอาลูกขึ้นมาเรียนหนังสือละว่านั่น ก็เลยมาแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยให้มันขาดจากกันนี่แหละ แต่มันสิขาดหรือบ่ขาดจังใดอันนี้กะ บ่ฮู้ครับแต่ตอนนี้ลูกสาวของตนนั้นป่วยแล้ว กลายเป็นโรคซึมเศร้า ตอนนี้กลับมาอยู่กับพ่อกับแม่ที่ห้องเช่าเหมือนเดิม ก็เลยได้พาลูกสาวไปรักษาและกินยาอย่างต่อเนื่อง